รอบสามรอบพุ่นมื้อหนึง
มันบ่เป็นผดพื้นขั้นติ
ผมบวชนี่ล่ะคือซื่อๆอยู่
อาจจะเป็นคิงไผคิงมันเนาะ
บ่ อืม
เนาะ บ่เป็นหยังดิ
คิงไผคิงมัน
ติ อืมเคล็ดลับเด้อพี่น้องเพิ่นแบ่ง
<laughs>
อืม
ปัน บ่เรื่องเลขเด้อเพิ่น คือได้ยินบางงวดอัน โค้งสุดท้ายบ่ข่อยบ่ได้มาตามจมให้บ่
โอ้ยบ่มาตามเนาะ
มันนางอีก
ก็นั่งถ่ายอยู่นี่ล่ะ
บ่
คือบ่มาตามมันน่ะ
เออเนาะ
<laughs> บ่มาเมีย
ก็ว่ามันเขียนมันแก่นแล้วไปกินข้าวเย็นเขาเจ้ามามาเนาะ
อืม ว่ามันแน่นคักแล้วเนาะ
เนาะก็ว่าไปกินข้าวเฮียนนั้นนั่นว่าเท่านั้นแล้วเด้อเร็วบ่ต้องไป
เออ
โอ้ของ
ตามอีกดอก
โค้งสุดท้ายก็
ยายโกนี่แน่นคักแล้วว่าเลข
เออ
โค้งสุดท้ายอีหยังมา
ที่มาหมู่ก็โทรมาบอกกับขวาง
จ้า
กับขวางฝันว่าเดี๋ยวบอกตกไปขัวกบเลยสับ
อืม
จ้า
เลยตีเจ็ดเก้าเลยตีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าน่ะ
จ้า จ้า
อืม
หมู่บอกไปฟอกน้ำกันเลยว่า ขันเจ้า มักเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ ซื้อเจ็ดเก้าเลยตัวเดียวเลยแกว่า
อื
เลขข่อยมันหลักเจ็ดแกว่า
ม อื
อืม
อยู่หลักสิบ
ครับ
ม
เพิ่นได้มา
เป่าตะมันจ้ะ
ลักเก็ตนี่ลักสิบเลย
แม่น
บอกกันเลยฟันชับเลย
งวด จะได้เนาะสาม
อืม
อืม
คนเดียวหนากันสลอบ่มีไผมาตามจักคน
เขาเจ้าบ่ บ่มา
เฮาบ่โชคดีบ่เป็นหยังนี่ย่าน เอฟ ซี เพิ่นบ่โชคดีแหม
เอฟ ซีเหรอด้า
เออแม่นอยู่
อืม
หวยออกแล้วพูดทำไม ฝันไปงวดนี่ฝันไป
เอาก็เว้าที่ไปที่มาเนาะ
<laughs> งวดนี้บ่ฝันไง
เอา
วันมาหันที่ฝันว่าไปกินข้าวอยู่บ้านเลขที่สี่แปดแล้วก็บ่ฝันมีแต่เลข
อัน
แม่นแม่น
ที่มากับเออมาฝันว่าจับกบเนาะ
เออเออมาฝัน
ซับจบ
เออบักจกทับกบ
เอาหมู่ผู้ไปฟอกตาต้องกันมาให้มาไปฟอกมันน่ะ
ก็เป็นเจ็ดเก้า
ให้มาหรอ
นั่นนั่นเด
ผู้ไปฟอกน้ำกันน่ะ
้
แม่น
อ๋อ
อืม
เอาสรุปว่างวดนี้บ้านฝันมีแต่เลขเด็กมีที่มาสิให้
แม่น
ได้เลยวันนี้
อืม
เที่ยงเขาก็ถือมาประมาณ สี่งวดแล้ว
เขามาซี่งวดเขาบนหรือเขาล่าง
เออ เขาห้างเที่ยกับเขาบนห้างเที่ยเขาละ
ลักษณะการซื้อให้ซื้อบนซื้อล่าง
แม่น
ให้กลับบ่
กลับอยู่
ไปกลับบนล่าง
มีหลายโตบ่
เที่ยที่จริง ที่จริงตัวหนึ่ง สองตัวหนึ่งเขาว่ากลับหรอกมีเลขสองคู่
บ่
มีเลขสองคู่
อืมถือว่าหลายคนนะครับ
แม่น
คู่หนึ่งให้กลับคู่หนึ่งก็บ่กลับก็ได้
แม่น
โอ้แสดงว่าเพิ่นสิมีมั่นใจกับตัวกันเนาะ
ครับผม
คู่มั่นใจกับคู่กันว่าง่ายๆเนาะ
แม่น
คู่กันกลับไว้แต่ว่าคู่มั่นใจนี่บ่ต้องกลับ
เพิ่นให้มาแต่มื้อใดนี่
บ่สองมือก็ติ
เอ้าแสดงว่าให้ต้องงวด
โอ้ ให้ต้องงวดมาเลยตอนนี้
แม่นให้ต้องงวดมาเลย
เลขเพิ่นแต่ละครั้งนี่ เลขออก ให้เลยแล้วมันมีโค้งสุดท้ายอีกบ่
บ่บ่มี
เทียเดียวจบ
เทียเดียวจบ
อืม
ถึงว่าบ่มีโค้งสุดท้ายเขาจะอยากมาตามให้มาบ่ให้โก
อยากมากก็มาแล้วเที่ยวมันได้เนาะเที่ยวมันฝัน
โอ้ย
ครับ
ได้เนาะ
คืองวดมันหันเตี้ย
เออ
เออ
มา
งวดมันหันมื้อสุดท้ายบ่พากันมาเนาะ
เที่ยวมัน เที่ยวเที่ยวมันฝันได้นะ
ปาดเอา เอาจอบซับจก
หมอรวยกับข้าจะไป
เอาจอบ
เออไปขัวกบไหม
เมียน้อง
เอาบักจกขัว
นาดาอยู่
เลยเลยสับกบบักจก
กบ ป๊าดคันมันคอยคอยกตีเจ็ดเก้า
เออก็ตีเจ็ดเก้านะ
ข้าก็เปิดแท่งตัวนั้น
ตีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ
โอ้ผู้เบา
เนาะ
เต็มอิ่มครับแท้
ไอ้นั่นแกเลยให้มามั่นใจดีแก
ศูนย์ไหม สามคนมามาตามแต่คน
แกบ่ต้องซื้อตัวเลยคือซื้อคัน คันเจ้ามาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคือซื้อเจ็ดเก้าตัวเดียวเลยแกว่า
อืม
ก็เสียดายเนาะ
เสียดายเสียดายบ่เป็นหยังดอกว่ามันเอาคืนบ่ได้เอาไม้ไปน่ะ
เออเมียนอยู่
มันไม่ไปนานนะวะเนาะ
เอาไม้ไปน่ะเพราะว่า งวดใดก็เป็นงวดนั่นโลด
เอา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 ชี้เป้าเป้าชี้เป้าเป้า
เขาบอกมันก็เสียดายซื่อๆเนาะ
อืม
เรียกเขาเจ้าให้มาพี่
ครับ
ตัวได้งวดนี่
มี แปด แปดเก้าโอ้อัน
แปด
เก้าแปด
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 ค่ะ
ศูนย์ ศูนย์แปด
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 เน้นศูนย์แปดแล้วท่าน
เน้นศูนย์แปด แสดงว่าเก้าแปดนี่ไปกับศูนย์แปดนี่ใส่ตรงๆ
มีสองคู่นี่
เออ
อีหลี
เอาก็สองคู่นี้เนาะ
ลุงเฮง
อ่า
มาแปดสิบโลมาเลขสองคู่นี่ดิเจ้า
อืม
โอ้ก็พอดีตัวศูนย์แปดไหม
ฮะ
พอดีศูนย์แปดนี่นั่น
เออแต่สิโบ
แปดสิบโล
โอ้ยเนาะ
ศูนย์แปดพอดีนี่นั่นไหม
เออ
เพิ่นเน้นศูนย์แปด
แม่น
เน้นศูนย์แปด
บัดนี้เพิ่นให้กลับบ่
ก็กลับไปหน่อยๆเห็นว่า
อื
อืม
อืม
ม
ใครอยากกลับก็กลับเนาะ
ตัวเออตัวกันนี่คือว่ากลับไปหน่อยๆ
เอาหน่อยๆตัวเขียนรถ
อืม
เขียนสองอ้างย่างรถเนาะหน้าหน้าเนาะ
อืมอืมมันหน่อยตัวไหม
อืม
แปดเก้าเก้าแปดแปดเก้า
บ่หลายคู่ดอก
อืม
แล้วก็ศูนย์แปดแปดศูนย์แต่ตัวเน้นคือศูนย์แปดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตาสีตามาจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาติดตามกับขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เดี๋ยวมันถือมาสี่งวดแล้วต่อ
แต่
เข้ามา
อืม
ว่าถูกมาสี่งวดแล้ว
สี่งวดซ้อน
อ่า
โอ้ย
อ้าว
ว่าตะมันแต่ครับ
เลขมีที่มา
เที่ยเขาก็บอกอยู่ว่าคันมันถือมาหลายงวดก็ให้ระวังเนี่ย
เออระวังน้ำนาตี
เลขมีที่มา
คันมันผิดแล้วจังบ่ต้องระวังเขาว่า
อ๋อ
คันพิษเราเขาเลย
เออเออ
แม่น
คันได้หลุดไปงวดหนึ่งหนึ่งงวดต่อมาก็ต้องระวังเลยใส่เลยเห็นบ่
แม่นใส่เลยเขาว่า
เขาสี่งวดซ้อนเขียนกำกับให้เลย
อืม
ข้าวสี่งวดซ้อน
เข้ามาสี่งวดซ้อน
บางข้างกับเขาบนบางข้างกับเขาล่าง แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าล่าสุดนี่เขาเจ็ดเก้า
แม่นเขาลัง
อื
งวดก้อนนี่เขาลัง
ม
มามาเอามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งถอดเพิ่นจะแคปหน้าจอเพื่อแห้งแล้ว
โดยมากที่เขาลังหลายกว่า
อ๋อส่วนมากเขาล่างเนาะ
อ๋อเก้าสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้เป็นล่าง
ครับ แคปหน้าจอเด้อครับเด้อแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ
อธิบายนู่นอธิบาย
ฮะ
อธิบาย
อ๋องวดนี้เงี้ยโกเพิ่นบ่ทันได้ฝันนะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นไปฟอกนะครับเพื่อนที่เคยเอาแนวทางให้กันนี่ล่ะเพิ่นก็เลยให้มาแล้วนะครับ เพิ่นว่าให้มาสองคู่มีเก้าแปดกับศูนย์แปดแต่ว่าเพิ่นให้เน้นศูนย์แปดนะครับ อ่าเพิ่นว่าคันบ่จะกลับกับบ่กลับก็ได้ศูนย์แปดแต่ว่าพี่น้องกลับไว้นะครับเด้อให้เน้นศูนย์แปดนะครับ เก้าแปดแปดเก้าศูนย์แปดแปดศูนย์ไปจังสี่นะครับไปบนล่างน้ำ นะครับแคปหน้าจอเอาไว้ เพราะว่าบ่แม่นเลขฝันเพิ่นเพิ่นได้มาจังซี่ก็อธิบายไปซ้ำนี่นะครับ
วันที่ งวดที่ผ่านมาเขาเจ็ดเก้าเนาะ
เออเขาเพิ่นว่าเขามาแล้วสี่งวดเด้อครับพี่น้องเด้อ
อืม
เขามาสี่งวดซ้อน
ระวังจะหน่อย
อืม
งวดที่ผ่านมานี่คือเขาเจ็ดเก้า
ให้ระวังระวังจากน้อยเพิ่นว่ามันเข้ามาแล้วสี่งวดให้ระวังจากน้อย
ครับ
ถ้าได้พิษเนาะเนี่ย
อืม
คันได้พิษเราก็ต้องระวังงวดต่อไปเขา
ต้องระวัง
คันได้พีเรางวดต่อไปสิเข้าเลย
แน่นอน อืม เลขน้อยเนาะ
ครับผม
น้อยคักน้อยแน่
อีกสองคู่นะครับวันนี้ครับผมซื้อได้พี่น้อง
แต่ว่าก็ฟังเว้าแล้วก็คล้ายๆกันเหมือนทุกคนนะครับคันเข้ามาหลายๆงวดมันมักจะมีหลุด
อันละงวดที่ผ่านมาก็ให้สองคู่สิบ่
บ่ให้คู่เดียว
ให้คู่เดียวเลย
กูเดียว โอ้ยอยากหัวหมดดินเลยวะ
คักแน่แท้ฮะน่ะ
สามคนผู้มาคันข่อยมานี่ข่อยถือเลขหลายดิกับ
เนาะ
ถือแล้ว
เออ
แจ้เฮียนข่อยก็ห้องเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ตี
เออ
เออแม่นครับ
ลงท้ายมันว่าแปดบัดฮอดมือเลขออกมันบ่เว้าแปดเลยมันมีแต่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแล้วมันก็จมจมจมไปคล้ายๆว่า
อืม
ซื้อให้ได้ซื้อบ่ได้มึงตายประมาณนี้แหละ
คน เอฟซี ก็เบิ่งหลายๆเด้อยู่ช็อต
อืม
ข่อยไปซื้อเขาเจ้าลืมลงให้แม่โก
หกพันเจ็ดพันบ่
อืม
กับพากันสดผักหวานอ่างเนาะ
อืม
เอากินผัก
แม่น
<laughs> กินแกงผักหวาน
เขาว่า ส่องลุงเฮงว่านนทิยาย อันใดก็ดูมันเขาว่ายังก่ออันเขาเจ้าคอมเมนต์ว่าอนนทิยารูปไม่ตรงปกว่ะ
อ๋อรูปไม่ตรงปก
ก็ของกับมันใจก็คักเดียวหันไว้ไว้ซื้อตัวเดียวเลยดิ
ครับผม
บัดฮอดมือมาจักไหนบ่ซื้อ
เอ้าบ่อยู่เลยอยู่กับพ่อซื้อที่ผู้เอามา
บัว
อ้าวเอามาอยู่น้ำตั้งสองมือสามมือทั้งมาฝันว่าหมักจกซับกบอีกยังบ่ซื้ออยู่
สามมือสี่มือพุ่นเนาะ เออ
ป๋า
อันปากกงอันเอาเลขมาสี่คู่ เอามาแตะนครเพิ่นว่าก็เข้าหาที่หางวดแล้วดิ
จ้า
เพิ่นเลยมาซื้อนี่มันมีเจ็ดสองนำเพิ่นเลยว่าเจ็ดสองนี่ข่อยซื้อสี่หาใบแล้วนะโก
จ้า จ้า
อืม
เจ้าซื้อน้ำข่อยนี่เด้อ
อื
ก็ขวางก็เลยซื้อ
ม
เลยซื้อเจ็ด
เลยไปแต่เจ็ดสอง
เลยซื้อเจ็ดสองนำเพิ่น
เจ็ดเก้าเบ้าใจ
โอ้ยค่ะแม่นมันได้ยินน้ำเจ็ดเก้าน้ำยายโกที่เพราะว่าลูกนะจอยบอกเจ็ดเก้าหางเดียวเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเลยบ่ซื้อ
ดอกมือใกล้เลขอ่อนนี่แกทั้งเต้นทั้งห้องเลย
ก็ ก็เว้ากันกับป้ากงล่ะว่า
แปดกับศูนย์แปด
ก็ออกมาอีดี
อืม
เน้นศูนย์แปด
เลขออกมาแกก็โทรมาอีดี
งวด
งวดนี้เก้าแปด
แล้วก็แปดเก้าแปดเก้ากับ แปดศูนย์เป็นตกกันตัวเน้นคือศูนย์แปดนะคะเป็นไฮเลขมากแค่สองคู่นะคะเก้าแปดกับศูนย์แปดเน้นที่ศูนย์แปดแต่ว่าเขาเขียนกราฟให้แปดเก้ากับแปดศูนย์เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนงวดล่าสุดเจ็ดเก้าตรงๆเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเข้าล่างหลายก็บน ขอบคุณหลายๆเด้
โชคให้มันแนวทางครับ
ได้แนวทาง
อค่ะที่
ผมคร
แล้วเลข
ไปั
บ
ของพี่มาครับ
กับบ่ไปฟอกไตกับบ่ไปซื่อๆเด้อ